ครับผม สวัสดี พี่น้องทุกผู้ทุกคนครับผมพอกับเม้งแดง ชาแนลคือเก่าครับ ในวันที่สิบสองธันวาครับ พาพี่น้องมาขุดจิโป่มครับ เป็นจังได รูแรก หวยแรก มาครับ
สองตัวเด้อ
สองตัวแล้วครับผมแหกมันครับ เห็นบ่
สองตัว
สองตัว
นี่ตัวที่หนึ่ง นี่ตัวที่สอง
สองตัวครับผม มาครับหมานครับ
มันมันจ้า
หัวแหลกมันหมานครับผม
สวัสดีค่ะ ข้าแต่คุดอยู่
ข้าแต่ขุด
ตัวใหญ่จ้า
แหกหมานครับผมไปครับลุยกันเลยครับบัดนี้ ช่วงนี้ก็อาจสิหายากแน่เนาะครับ บ่ได้อยู่ในคันแท้ครับมันลง คันหน้าเมื่อแล้วครับผม
ตรงนั้นน่ะแล้ว
ลงกันหน้าหายากแน่ครับ
มันเริ่มสิหมดฤดูกาล
เริ่ม เริ่มสิหายากแน่แล้วครับผม
เริ่มสิหมด
มาลุ้นกันว่าสิได้หลายปานใดครับมื้อนี้ ได้บ่ พอแล้วนะ เอา ตัวใหญ่ๆครับผม
ไข่เต็มท้องเลย
ครับผมตัวใหญ่ครับ ตัวใหญ่ๆตัวโต อีกตัวครับ เกือบซับครับผม ตัวนี้ยุดตื่นครับเกือบซับเลยครับผม ให้ดูสิ โอ้ตัวใหญ่ครับ ตัวใหญ่ๆ ดูเหรอครับหนูแดงยางหาอยู่ครับ หายากครับผม พอได้ขุดอยู่ครับ หาไปเรื่อยๆครับผม ไป เอา มาขุดดีๆครับพออึ้งครับ
อืม
เอาเอาไปทั้งสี่แล้ว อึ้ง
บ่
เอาไปนี้ละ
ไม่เอา
พออีกแล้วพออีกแล้ว ตัวใหญ่ๆครับ
ตัวนี้ยังไง อืม
โอ้ตัวใหญ่แห้งตัวนี้ ตัวเมีย ตัวใหญ่ครับ ติดกันเลยบ่ ดินก็เริ่มสิ แข็งแล้วครับ เริ่มสิขุดยากแน่ละ อีกแล้วครับ เอา เก็บไว้ อืมโอ้ยตกใจ ว่าแต่บ่เมียน นึกว่าขี้เข็บ ตัวใหญ่ๆนึกว่าขี้เข็บตกใจหมดเลย นี่ครับตัวใหญ่ครับ มันไม่คิดบอกโอเคค่ะ
อืม
เอาเก็บเลยครับ ไป
อืม
อืม
ตัวใหญ่
ไหนเบิ้ง
อืมตัวใหญ่กว่า
โอ้ซ้ำกัน
อ่ะลง
สูสีสูสี อืมตัวใหญ่ครับ
อยู่ตื่นๆเลย
นี่ตื่นๆครับ ตัวใหญ่ๆ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยหลุดมือ
อืม <laughs> กัดมือ โอ้ย สามตัวใหญ่ๆครับ ผักยกครับผม เมื่อยอีกแล้วแดดร้อนครับ แดดร้อน ตื่นบ่ เสียมบ่เขาเว้ย ยิบเสียมผิด ออกแล้วบ่ เรื่องใหญ่มอง เสียมบ่เมียงบ่เขาครับ เมื่อย พุดจนเมื่อย ดินก็แข็ง ขุดบ่เขาครับ เห็นคนเขาเสียมเขาเขาขุดก่อน <laughs> ไหน เห็นตัวมันบ่ โอ้ผมนี่เย็นดีเนาะ ไหนบ่ ตรวจสอบตรวจสอบตรวจสอบรูลึกหรือเปล่า ไปครับลุ้นน้ำกันครับ หูยางเหลือกได้เสยครับ <laughs> ดินจะแข็ง อยู่เลือกครับ ไปครับ พอแล้วครับ
ขัวเอา
อยู่บนเลยครับ
ตัวใหญ่
ตัวใหญ่ครับ แต่เบิ้งเอามา เบิ้งโอ้ได้หลายเติบแล้วครับ
หาอย่างเนาะ
หายากครับดินแข็ง
เดินหาอย่างแล้วจ้ะ
ดินก็แข็งหายากแน่ครับ ไปครับลุยกันต่อครับ นี่ครับผม อีลีทมือนี้ครับ
หมานอยู่เด้อจ้ะ
พอได้เยอะครับผม
สิหมดฤดูกาลของเพิ่นแล้วล่ะค่ะนี่
หายากครับ
หายากแล้วจ้า
แดดก็เริ่มร้อน
ตัวใหญ่ๆเลยจ้ะ
เต้ยไงครับผม ขออนุญาตจบคลิปไปซ้ำนี้เนาะครับเนาะเอาลาพี่ลาน้องครับ
ค่ะสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงส่ำนี้กันเด้อค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วเข้าไปรับชมคลิปให้หนูแดงกับเบาเม่งในเด้อค่ะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ แดดเริ่มร้อนแล้วครับ บรรยากาศ บ่มีกี่ เมฆบ่มีอันนั้นป๊อดตัดครับมีแต่แดดล้วนๆครับ ไปครับกลับบ้านกันครับ